สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นวันหนึ่งนะฮะที่ว่าเราจะเอารถมาแนะนำกันนะฮะวันนี้ เราจะมากับ Toyota นะฮะ Vios นะฮะปี 2017 นะครับ เครื่องตัวใหม่ 1.5 นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เครื่องที่สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้นะครับในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ค่อนข้างที่ว่าจะเหมาะเลยทีเดียวนะฮะ เราจะมาเดินดูรอบๆตัวกันนะฮะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ สีของรถตัวนี้ก็ค่อนข้างนะฮะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แทบว่าจะ ไม่มีริ้วรอยอะไรมากเท่าไหร่ตามการใช้งานนะฮะ ก็ค่อนข้างจะเดิมเลยทีเดียวนะครับ กระจกนี่ยังเดิมทุกบานนะฮะ ลายกระจกยังเป็นเดิมหมดทุกบาน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะฮะภายในกันว่ารถคันนี้ภายในสมบูรณ์แค่ไหนนะครับตามมาเลย ห้องโดยสารของรถคันนี้ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะฮะ หนังพวงมาลัยก็ยังดีนะครับเพราะว่ายังเป็นรถที่ปีค่อนข้างจะใหม่นะครับไมล์รถคันนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ 60,000 นะครับ รถใช้มาค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้างน้อยเลยนะครับเป็นรถบ้านใช้มาน้อยมากนะฮะ 60,000 โล นะครับตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับ เครื่องเสียงจะเป็น CD นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์มือ แมนนวลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับซ้ายขวา นะครับ มีที่วางแก้วนะครับสองฝั่งทางด้านคนขับทางด้านคนนั่งนะครับ ดูตัวเบาะกันนะครับเบาะก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสภาพก็ยังค่อนข้างอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะ โดยสภาพโดยรวม 90% นะฮะกับตัวเบาะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันต่อนะฮะ สภาพด้านหลังนี่ค่อนข้างดีเลยนะฮะเหมือนจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับผ้ายังสะอาด ช่องเก็บสัมภาระก็ยังตึงๆนะฮะไม่เคยมีการใช้งานนะฮะเอาอะไรมาเหน็บมันก็จะไม่มีการย่น นะครับ โอเคนะครับเรามาดูที่ท้ายรถกันต่อนะฮะว่าด้านท้ายนี่เป็นยังไงบ้างฮะ น็อตไม่มีเคยถอดทำสีนะฮะฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงท้ายนี่ไม่เคยมีการโดนทำสีมาเลยนะครับ เรียกว่ายังเป็นฝาท้ายเดิมนะครับยังไม่มีการถอด การแกะไปทำอะไร นะฮะ เม็ดอาร์คยังคง นะฮะ ยังคงครบนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุด้านท้ายเลยว่ากันง่ายๆนะครับข้างด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะฮะเนี่ย ครับ พูดง่ายๆคือสมบูรณ์นะฮะด้านท้าย นะครับช่วงท้ายเนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงหน้าดูกันว่าภายใต้ฝากระโปรงเนี่ยมีอะไรบ้าง รถคันนี้นะฮะ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่และตัว new และนะครับเป็นตัวใหม่ของ 1.5 Vios จะเป็นตัวใหม่ละตัวนี้จะสามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ นะครับเครื่องตัวนี้มันเคลมให้ถึงเติมน้ำมัน E85 นะครับเป็นน้ำมันเบนซินที่ราคาถูกที่สุดในตลาดนะฮะว่าง่ายๆ body รถไม่มีการโดนถอดนะฮะที่ฝากระโปรงนี่ก็ไม่เคยโดนถอดนะครับ ไม่มีการทำสีนะฮะริ้วยังเป็น เดิมนะฮะฝากระโปรงยังเป็นเดิมนะฮะเลเบลยังมีครบ นะครับ หัวน็อตไม่มีโดนแกะนะฮะหัวน็อตไม่มีโดนแกะแต่ เดิมมาถึงด้านนอกตรงคานหน้านะครับ ฝานี่ก็จะฝาหม้อน้ำก็ยังเป็นเดิมนะครับ เลเบลตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับทุกอย่าง ไม่มีการทำสีมาที่คานหน้านะครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ย ไม่มีการโดนชนหน้ามาและโดนชนท้ายมานะครับคันนี้นะฮะมันจะมี option แถมมาก็คือเสริมมาเลยก็คือล้อแม็กนะครับของ SSR นะครับ ยางนะครับก็จะเป็น Bridgestone นะฮะปี 19 ยังใช้ได้ครับผมยังอีกหนาเลยยางยังหนานะฮะดอกยังหนาใช้ได้อีกนานเลยเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเหมือนใช้รถมาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเลขไมล์ไม่สูง นะครับ รถเลขไมล์ไม่สูงเนี่ยยังไงยางก็ยังใช้ ยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โดยภาพรวมๆเนี่ยรถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะฮะเป็นรถที่ว่า มีการใช้งานมาน้อยนะครับ คนได้ต่อไปเนี่ยนะฮะไปใช้เนี่ยค่อนข้างจะ สบายใจได้นะฮะเรื่องการใช้งานนะครับคุณไม่ต้องมานั่ง มีการซ่อมแซมนะฮะรถมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงมานะครับเราได้มาเราก็อยากจะส่งรถดีๆส่งต่อให้กับคุณลูกค้าที่จะมาใช้ต่อไปนะครับแล้วซื้อรถกับเราเนี่ยเราก็มีรับประกัน ตัวถังอยู่แล้วนะฮะว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะเราก็จะมีรถดีๆเนี่ยมานำเสนอให้กับลูกค้านะฮะอยู่ตลอดเวลานะครับฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์ติดต่อนะครับ 0988369983 นะครับ 0986767222 นะครับขอบคุณมากนะครับ